สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้ามาชมนะคะ เจ้าตัว standard นะคะ Next Gen Ranger Standard นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ สี่คูณสี่ เทอร์โบนะคะ เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ ราคาจัดจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้หน่อยได้ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ อ่ามาดูกระจังหน้าก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นทรง Raptor นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกฟอนต์เป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ แล้วเราได้ติดตั้งไฟหรี่แบบสีส้ม สาม ดวงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ ตัวนี้แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าใหม่เช่นกันนะคะ ไฟตัดหมอกเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าใหม่เช่นกันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ว่าเราได้ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ติดคิ้วล้อขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นล้อแม็ก Oasis นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ ยางแบบลุยๆเลยนะคะตัวนี้สำหรับใช้บรรทุกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ สีสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์นะคะ เราได้ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฟิล์ม เราติดตั้งเป็นฟิล์มแบบเป็นเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมให้กับลูกค้าได้เลย แล้วก็ติดตั้งเบ้ากันรอยให้กับลูกค้าด้วยด้วยนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า Ranger นะคะ ด้านล่างนะคะ เรายังติดตั้งบันไดเหล็กขนาดใหญ่ให้กับลูกค้านะคะทำให้เหยียบลงรถได้อย่างสบายนะคะ เรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังเราติด roll bar เหล็กนะคะ ขนาดใหญ่ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ มาดูไฟท้ายกันเลยนะคะ ไฟท้ายของเรานะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้แล้วก็เราเปลี่ยนไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ สี่คูณสี่ นะคะ บ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่เช่นกันนะคะรองพื้นด้วยสีน้ำเงิน ตัดด้วยโครเมียมนะคะทำให้ท้ายรถดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายแบบเหล็กนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับตัวลากจูงแข็งแรงขนาดใหญ่ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัว พื้นกันรอยนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งให้กับลูกค้าพร้อมกระบะ liner เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถบรรทุกรถใช้งาน หรือรถเป็นแคป รถสี่ประตูนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หน่อยได้ฝากเบอร์แล้วฝาก ไอ ดี Line ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ ไม่สามารถมาจองที่โชว์รูม หรือไม่สามารถเข้ามาที่โชว์รูมเราได้นะคะ สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม การจัดไฟแนนซ์ การทำสัญญาข้อมูลต่างๆ ในการ ทำการซื้อรถนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาและสอบถามเราก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ หน่อยรบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ